ค่ะสื่อร่วมด้วย
ครับในโอกาสที่บางกอกทูเดย์นะครบรอบนะครับ ในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าบางกอกทูเดย์นั้นเป็นสื่อที่ กล้านำเสนอความจริงนะครับ หลายครั้งผมเห็นว่าบางกอกทูเดย์นั้น อาจจะสวนกระแสสังคมด้วยซ้ำไป แต่สิ่งนั้นเวลาผ่านไปแล้วก็ยืนยันว่าสิ่งที่บางกอกทูเดย์นำเสนอนั้นถูกต้องนะครับ ก็ ในโอกาสนี้นะครับก็ขออาราธนาคุณเสียใจสิ่งทั้งหลายนะครับได้โปรดอำนวยพรประทานพรให้กับ ชาวบางกอกทูเดย์ทุกท่านนะครับ มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ มีกำลังใจที่แน่วแน่กล้าหาญนะครับ แล้วก็สำเร็จในสิ่งที่ท่านดำเนินการไปทุกๆเรื่องครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ วันนี้ต้องขอแสดงบางกอกทูเดย์โดยเฉพาะเป็นหนังสือ เกี่ยวกับชั้นนำในวงการธุรกิจ วงการสายมู วงการดูดวง และวงการความงาม โดยเฉพาะเจาะประเด็นลึก ที่บอกว่าคนอื่นไม่กล้าลง แต่บางกอกทูเดย์ลงตีแผ่ให้สื่อ และก็ให้ทุกคนตีแผ่สื่อออกไปให้เห็นความจริง แล้วก็ครบรอบ 22 ปีบางกอกทูเดย์ครับ ผมอาจารย์เติ้ลตะวันหมอดูเศรษฐี ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ในสากลโลก อำนวยอวยพรให้กับบางกอกทูเดย์ มีธุรกิจยั่งยืน ยาวนาน ร่ำรวย เฮงเฮงทั้งปี แล้วก็ขอให้ผู้บริหารท่าน รักษามาตรฐานแบบนี้ไปตลอดไปครับ ขอให้โชคดีปี 2567 ด้วยเช่นกัน เฮงเฮงครับ บางกอกทูเดย์อันดับหนึ่ง
แล้วก็ครบรอบบางกอกทูเดย์ครบปีที่11นะครับผมกำลังเข้าสู่ปีที่ 22
ก็ขอให้แฟนๆ นะคะมีความสุขมากๆ นะคะ แล้วก็ดูข่าวอย่างมีความสุขนะคะ ขอบคุณที่ลงข่าวแล้วก็ประชาสัมพันธ์ให้ตลอดนะคะ
ผมฝากมนต์รักลูกทุ่ง2567ด้วยนะครับผม
3 4เริ่ม
สวัสดีครับ ผมคิมพุทธิสันกุดเบิร์นนะครับ Mr. International 2023 ครับผมวันนี้นะครับในวาระครบรอบ 21 ปีนะครับผมก้าวสู่ปีที่ 22 ของสำนักงานข่าว Bangkok Today นะครับผมก็อยากจะอวยพรนะครับผมให้สำนักข่าว Bangkok Today นะครับผมอยู่เคียงคู่คนไทยนะครับไปอย่างยาวนานนะครับผมแล้วก็คอยผลิตข่าวสารที่ดีและมีประโยชน์นะครับผมให้กับผู้คนทั่วประเทศอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ
Happy Birthday 21 ปีนะครับบางกอกทูเดย์นะครับ แล้วก็ปีหน้าก้าวสู่ปีที่ 22 แล้วนะครับ ขอให้เติบโตอย่างมั่นคงในทุกๆปี ถัดไปเลยนะครับ แล้วก็ขอให้เป็นสำนักข่าวที่ส่งมอบความสุขแล้วก็สาระให้กับคนดูอย่างนี้ตลอดไปเรื่อยๆ แล้วก็ขอให้ทีมงานทุกๆคนมีความสุขมากๆเลยนะครับ Happy Birthday ครับผม
สวัสดีครับ ผมแม็กกี้สกลพัฒน์นะครับ วันนี้ก็จะมาอวยพรนะครับสำนักข่าวบางกอกทูเดย์นะครับ เนื่องในวาระครบรอบ 21 ปีนะครับก้าวเข้าสู่ปีที่ 22 นะครับ ก็ขออวยพรให้สำนักข่าวบางกอกทูเดย์นะครับ มีกิจการรุ่งเรืองนะครับ แล้วก็อยู่คู่วงการบันเทิงไปนานๆนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมไลอ้อนปัญญาแมคเชนครับนักแสดงนำจาก Twin The Series ครับผม ปีนี้นะครับก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ 22 นะครับของ Bangkok Today ครับ และก็อยากจะอวยพรนะครับให้ Bangkok Today เนี่ยอยู่เคียงคู่คนไทยไปนานๆนะครับ ผมข่าวสารบ้านเมืองก็ ขอให้ทำออกมาแล้วมามีแต่คนติดตามเยอะๆนะครับผมแล้วก็ฝากถึงแฟนๆ Bangkok Today ด้วยนะครับ ปีนี้ขอให้มีความสุขมากๆ แล้วมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ
สวัสดีค่ะ นิต้ามาริตาดวงคำฟาร์เมอร์ค่ะนางสาวไทยประจำปี 2565 นะคะ ก็ขอนะคะ แสดงความยินดีนะคะกับบางกอกทูเดย์นะคะก้าวเข้าสู่ปีที่ 22 แล้วนะคะ ก็ขอให้อยู่คู่คนไทยแบบนี้ไปนานๆนะคะ พี่ๆ คนไหนไปทำข่าวนะคะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆ ปังๆ นะคะ ไปทำข่าวที่ไหนรถไม่ติดราบรื่นทุกการทำข่าวเลยนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ แล้วก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่ทำข่าวนะคะไม่ว่าจะเป็นบ้านเองนะคะ หรือเวทีนางสาวไทยเองนะคะ ก็ขอให้เอ็นดูอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูเล็กทิชินันนะคะ เนื่องในโอกาสครบรอบ 21 ปี ย่างเข้า 22 ปี ของสำนักข่าวบางกอกทูเดย์ค่ะ เล็กก็ขอให้เป็นสื่อที่มีคุณภาพ และเป็นสื่อที่ดีอยู่คู่กับคนไทยแบบนี้ตลอดไปเลยนะคะ
สวัสดีครับ ก็เนื่องในโอกาสครบรอบ 21 ปีของสื่อบางกอกทูเดย์นะครับ ก็ปีหน้า 22 ปีแล้วเนาะก็ขอให้อยู่คู่กับคนไทยแบบนี้ตลอดไปนะครับ แล้วก็ขอให้สร้างสรรค์สื่อที่สร้างความสุขให้กับคนไทยแบบนี้ตลอดไปครับ
สวัสดีครับ วันนี้ฟิล์มก็มายินดีให้กับบางกอกทูเดย์ด้วยนะครับ ที่ครบรอบ 21 ปีกำลังก้าวเข้าสู่ปีที่ 22 นะครับ ขอให้ทีมงานทุกคนมีความสุขมีรอยยิ้มในทุกๆวันนะครับ ขอให้บางกอกทูเดย์คู่กับคนไทยไปตลอดไปนะครับ ก็ ขอให้ทุกคน มีความสุขมากๆ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลยนะครับ ก็ฟิล์มก็จะคอย support บางกอกทูเดย์ตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
There's no need to complicate things. Let's stick to the basics. We both know what we want. Let's just keep it simple. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. We dance on the same wavelength. This feels like a new beginning. We both know what we want. Let's just keep it simple. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. So won't you let me trip, trip, trip with you? Lead and I'll follow. Leave those till tomorrow. So won't you let me trip, trip, trip with you? Lead and I'll follow. Leave those till tomorrow. So won't you let me? So won't you let me? So won't you let I dream that if I can hold you close, you could be my antidote. Let me run away with you tonight. Let us leave the world behind. Give in, keep yourself thinking. Tonight, let go as you're dreaming. I was feeling down low, you just brought me straight up. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Oh, we're higher than the ceiling. I feel everything is spinning. I was feeling down low, you just brought me straight up. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. So won't you let me trip, trip, trip with you? Lead and I'll follow. Leave us till tomorrow. So won't you let me trip, trip, trip with you? Lead and I'll follow. Leave us till tomorrow. So won't you let me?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 